ช่วงนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งก็ติดโควิดกัน
ยังส200,000นี่ไม่รวมผู้ตัดสินนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ ต้อง ที่ปิยเวชพร้อมทั้งมีหนังสือรับรองนะครับ
หน้าที่ของกกท.ก็ไม่สะดวกที่จะมาร่วมประชุมกับเรา ก็เลยขอเลื่อนมาเป็นวันนี้นะครับ จะได้เป็นเอกสารอ้างอิงได้นะครับแล้วก็ค้นคว้า ไปวาระที่3เรื่องเพื่อทราบครับ ผลการแข่งขันในรุ่นต่างๆนะครับ ตั้งแต่หน้า1ถึงสระบุรีวิทยาคม กับ นั้นก็มีนะครับ แชมป์ ในร่มนะครับ
เหลือ 4 ทีมสุดท้ายนะครับ เจอกันหมด แล้วก็นำผลของที่ 1 ที่ 4 มาเจอกัน 2
ชายหาด
เรายังต้องมี PCR test
จัดการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับ
บินไปลงที่ ดูไบหรือไม่ก็โดฮานะครับ
ก็มีสโมสรจริงๆณขณะนี้ที่เป็นทางการสำหรับการที่ร่วมการประชุมวันนี้ สมาคม กีฬาอยู่นะครับในด้านงานทะเบียนนะครับแจ้งให้ทราบผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นช่วงที่เป็นความยากลำบากนะชิงแชมป์ประเทศไทย นะครับถ้วยกอถ้วยขอนะครับ กรณีมินิวอลเลย์บอลก็อาจจะมีการปรับ ช่วงเวลาขึ้นมาอีกนะครับสนับสนุนให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับที่จะมาช่วย ผ่อนแรงให้กับทาง ภาคธุรกิจ ภาครัฐวิสาหกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ประสบเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปตามแผนการพัฒนา โดยเฉพาะแผนพัฒนากีฬาเตรียมความพร้อมครับเพราะฉะนั้นเราถึงได้พยายามทำทุกทางเรื่องของยืนยันในเรื่องปฏิทินสำหรับกำหนดมาตรการ ในการจัดการแข่งขันกีฬาในช่วงของล่า มีการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 19 U20 นะครับที่นครปฐมต่อเนื่องนะครับก็ถือเป็นต้นแบบ ของการจัดการแข่งขัน เพราะว่า ผู้สนับสนุนก็หายาก ให้ทาง นานาชาติได้เห็นว่าถึงแม้จะมีสถานการณ์โควิดเดีย การแข่งขันระดับโลกทั้งในร่มและก็ชายหาด ซึ่งก็ถือว่าเรายังคงจัดการแข่งขัน ทั้งภายในและก็ต่างประเทศ คณะกรรมการบริหารสมาคมนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้รับความร่วมมือ จากบรรดา
2565 โดยมีทีมเข้าร่วมแข่งขันประเภททีมชายจำนวน 8 ทีม และประเภททีมหญิง 8 ทีมนะครับ และปฏิบัติตามประกาศของกรุงเทพมหานคร โดยดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาภายใต้มาตรการป้องกัน
มีการยกเลิกรายการชิงแชมป์โลกนะครับที่รัสเซีย แล้วก็ได้มีการสั่ง
ให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับอันนี้ก็ขอยืนยัน เป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับเป็นทีมที่ดีที่สุด ซึ่งก็ต้องอาศัยความ
ไปด้วยความรวดเร็วไปที่จุดแข็ง ของเราเลยครับสมาคมนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง
ก็ถ้าพูดถึงปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ย เรา ใช้เงินไปเพื่อการจัดการแข่งขันนี่ค่อนข้างเยอะ เพียงแต่ว่าในขณะนี้ ถ้าพูดถึงยอดเงินน่ะ ในความเป็นจริงน่ะในทางบัญชีเนี่ยเรามีแต่ว่าในเงินสดที่จะมาหมุนเนี่ยมันอาจจะน้อยลงไปบ้างนะครับในช่วงนี้เพราะว่าเรารอ เบิกจ่ายนะครับการแข่งขันที่ยัง ค้างอยู่นะครับแต่คิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าในขณะนี้ทางกกท.ก็แจ้งว่าจะมีงบ สนับสนุนเรื่องการเก็บตัว สนับสนุนเรื่องการจัดการแข่งขันซีเกมเอเชียนเกมเนี่ยก็กำลังจะ เบิกให้นะครับก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรเราคิดว่าเราสามารถที่จะ ผ่านพ้นไปได้นะครับผ่านไปได้แล้วก็เราก็มี แหล่งเงินที่เราจะพอช่วย มาช่วยสนับสนุนกันได้อยู่นะครับ
พูดถึงแผนยุทธศาสตร์ 5 ปีค่ะนับตั้งแต่ปีนี้ค่ะ
ครับสำหรับแผนยุทธศาสตร์นี้ก็เป็นการ ทำแผนตาม คาบนะครับตามคาบที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยกำหนดไว้นะครับ เราได้มีการปรับ ยุทธศาสตร์บางอย่างให้เข้ากับยุคสมัยให้ทันสมัยแล้วก็ยกระดับนะครับการพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลให้ไปสู่ความเป็น กีฬาระดับนานาชาติให้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็รวมทั้งในส่วนของความเป็นอาชีพนะครับให้เพิ่มมากขึ้น ก็จะอยู่ใน2ส่วนนี้นะครับส่วนใหญ่ที่เราจะพยายามเน้นย้ำกันใน ช่วงปี 65 ถึงปี 70 นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการ ยกระดับพัฒนาบุคลากรในด้านอื่นๆและก็รวมทั้งการที่จะ นำเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับเข้ามาใช้ ในการ จัดการแข่งขันในการทำงานนะครับอย่างเช่น Challenge เราต่อไปก็คงจะขยายไปสำหรับการแข่งขันระดับ กีฬาแห่งชาติ หรือว่าการแข่งขันเยาวชนแห่งชาติหรือแม้กระทั่งการแข่งขันรุ่นอายุต่างๆของเรานะครับเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อเราจะให้บุคลากรของเราทั้งผู้ฝึกสอนและนักกีฬาเนี่ยได้มีความคุ้นชิน กับเทคโนโลยีหรือวิธีการใหม่ๆที่ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียเนี่ยได้กำหนดขึ้นมานะครับอันนี้เราก็จะพยายามให้ได้เรียนรู้กันก็จะพยายามที่จะ นำสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อให้ทุกคนได้เตรียมความพร้อมและก็พัฒนาศักยภาพของพวกเราทั้งในส่วนของผู้ฝึกสอนและก็ผู้ตัดสินและก็ในส่วนของสมาคมด้วยนะครับ
ณ เวลานี้กังวลอะไรกับรายการ ที่คนจับตามองอย่างซีเกมนะว่าระยะเวลาการเก็บตัวน้อย แล้วก็ยังมีเรื่องของโควิด มีเรื่องที่ต้องป้องกันหลายอย่าง
ก็สำหรับซีเกมเนี่ยนะครับซีเกมเนี่ยเราก็ ในขณะนี้เรากำลังเรียกนักกีฬามา ฝึกซ้อมนะครับสิ่งที่เป็นกังวลก็คือ จะมีนักกีฬาส่วนหนึ่งโดยเฉพาะทีมหญิงนะครับที่ยังเล่นลีกอาชีพอยู่ทั้งตุรกีทั้ง ที่ญี่ปุ่นนะครับอินโดนีเซียจบแล้วนะครับอินโดนีเซียก็มีคนเดียวคือทางผู้นะครับก็คิดว่าต้นเดือนหน้าก็คงกลับมาก็จะขาดในกลุ่มพวกนี้ไปก็ใกล้ซีเกมนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็เชื่อว่าด้วยความเป็นมืออาชีพของคนเหล่านี้แล้วก็ เขาได้ผ่านประสบการณ์มาพอสมควรแล้วเนี่ยก็น่าที่จะมาสามารถเข้าปรับเข้ากับทีมได้แล้วก็ในส่วนของผู้สอนเองก็มีความคุ้นเคยกับนักกีฬาเหล่านี้อยู่แล้วนะครับก็คงจะทราบดีว่าควรจะ มีการวางแผนในการที่จะฝึกซ้อมนะในการที่จะพัฒนาหรือว่าทำให้เขาร่วมทีมกันได้อย่างไรนะครับก็เชื่ออย่างนั้นนะครับในขณะนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็เป็นห่วงที่เป็นห่วงก็ทีมชาย นะทีมชายนี่ค่อนข้างจะหนักหน่อย ทีมหญิงที่เราเป็นห่วงในขณะนี้เนี่ย เราได้ทราบข่าวภายในมานะครับ ว่าทางอินโดนีเซียอาจจะไม่ส่งทีมหญิง นะครับถ้าอินโดนีเซียไม่ส่งทีมหญิงเนี่ย มันก็เหลือแค่3ประเทศ ก็ไม่แน่ใจว่าทางเวียดนามจะจัดหรือเปล่านะครับจะจัดได้หรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่เรากังวลอยู่ซึ่งทาง อาจารย์ชาลิตวงศ์ประเสริฐก็ได้พยายาม ประสานขอความร่วมมือไปยัง สมาคมกีฬาวอลเลย์บอล ของอินโดนีเซียอยู่นะครับซึ่งสมาคมเองเนี่ยเขาไม่มีปัญหาเขาอยากส่งอยู่แล้วก็เหลือแต่ทางโอลิมปิกกับทางรัฐบาลอินโดนีเซียนะครับ ที่ไม่มีนโยบายที่จะส่งเข้าร่วมการแข่งขันนะครับก็เราคงต้องรอฟัง สักนิดหนึ่งนะในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ยังไม่แน่ น่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรเรื่องเงินเรื่อง budget
ก็ที่ทราบมานะครับก็ไม่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรแต่ว่าก็คงมีหลายๆเรื่องด้วยกันนะครับหนึ่งก็ มันไม่ใช่เฉพาะวอลเลย์บอลนะ แม้ทั้งบาสนะครับเขาก็จะไม่ส่งประเภททีมอ่ะเขาจะไม่ส่ง ก็หนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่อง budget สองก็ อาจจะเป็นเรื่องของเขาบอกว่าปีหน้าก็มีแข่งอีกแล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะปีหน้าก็มีแข่งอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วปีหน้าเนี่ยก็ ทราบข่าวมาอีกเหมือนกันว่าทีมหญิงกัมพูชาก็จะไปจัดอีก นะทั้งในร่มและชายหาดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เป็นความกังวลของเราในแง่ที่ว่าการแข่งขันซีเกมเนี่ยเป็นเรื่องของการ วัตถุประสงค์ก็คือพัฒนากีฬาในภูมิภาคนี้เพื่อให้ทัดทันกับ ทางภูมิภาคอื่นๆแต่ปรากฏว่าเรากลับ ไม่จัด กีฬาที่เป็น กีฬาสากลนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราเป็นห่วงกังวลแล้วก็คิดว่ามันจะไม่เกิดผลดีกับ การพัฒนากีฬาในภูมิภาคเราครับ